ไปเลย start อุ้ย
โอ้
ว้าว มันคือจุดอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
วิ่งเก็บ ไอบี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 
ใครเคาะอะไรป๊อก
กูได้ยินกล็อกกล็อกกล็อก ระวังนะอาจจะเป็น skeleton นะ
เกี่ยวกับต้นไข่ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเหรอ
อุ้ย
อุ้ยเอ้า
เอ้าอะไรวะเนี่ยอ๋อมันมีขวาล่างมึงเห็นปะมันบอกว่าเขาวงกตจะเปลี่ยนตอนนี้เหลืออีก40กว่าวิมันจะเปลี่ยนอีกทีนึง
ทำไมอ่ะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยกับระเบิดกูสามารถซื้อกับระเบิดได้ในราคา60โอเคโอเค
ถ้ามึงตายแล้วเหรอ
กลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
อ๋อทำไมแล้วเกิดใหม่ได้เหรอ
ระวังระวังป๊อกป๊อกระวังป๊อกป๊อกใช่ ระวังนี่แหละกูต้องระวังอีกแล้วไปอีกแล้ว
นั่นไม่ใช่มึง
ใช่ไม่ใช่กู
ไม่มึง Oh no oh shit oh
เอียอะไรวะเนี่ยโอ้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 
oh
โอ้ อุ้ยปืน what เอา โอ้มาเต้นเลย
อุ้ยเจอนะผี
ว้ายโอ้ เกิดตัวหน้ากูเลย
ชิบหายแล้ว
และอันนี้มันเป็นหมอกอะไรเนี่ยมองไม่รู้เรื่อง อันนี้อะไร ซื้อกูซื้อค้อนค้อนทำอะไรเนี่ย มันจะวางได้เว้ย
<laughs> แต่
โอ้ กับระเบิดมึงคิดว่าน้าผีจะตายไหมถ้าโดนกับระเบิดอ่ะกูคิดว่าแกน่าจะเจ็บเอาเรื่องอ่ะนี่ไงกูวางไว้เลย
ไม่น่าเจ็บ
มึงมาดินะผีกองแก๊งมาดิมึงกองกองปอกปอกมา ใครทำเหี้ยอะไรเสียงเหมือนเป็นตู้อะไรก็ไม่รู้ตู้เสียงดวงอะ เฮ้ยบิเขากดดีแก
ปั๊บ
อ๋ออ๋อ
<laughs> กูจะอยู่จนรอดแล้วให้มึงเกิดเอง ใครทำที่อะไรดังแก๊บ
อุ้ยน้าผีเหยียบกับดักกู <laughs> กูว่าแกเป็นชิ้นๆว่ะกระดูกได้ไม่เหลือแล้วตอนเนี้ย อุ้ย
โอ้
อันนี้มืดไอ้เหี้ยกูเห็นใครอยู่ตรงหน้ากูเมื่อกี้มึงวะน่ะไอ้บิมึงหันหลังมาดิ
ไม่ใช่กู อ๋อมึงเองกูเอง
เออเหี้ย ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอมว้ายไอ้ควายนะผีโดนหลอก
อุ้ย
ไอ้บิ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 ไอ้ที่นั่นก็ตัวปลอม ตัวปลอมมีชีวิตด้วย
อุ้ยกูกินถั่วแล้วกูมีพลังกินถั่วแล้วกูมีพลัง
ใช่ใช่ใช่
เอาไงเอาใช่ไหม
นะผีกูเห็นแค่ตายสัสมึงมีระเบิดแฟลชเหรอ
ใช่
ต้องปาละ
แฟตแบง
กลัวนะผีแกบอดแน่ เอาดิ ไอ้บิบิบิไอ้บิไม่ใช่
มึงดิก
<laughs> อะไรวะเนี่ยเราจะชนะเกมนี้ยังไงเนี่ยเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆแล้วมั้ง
ยังโอเคใช่ไหม
กูเจอค้อนกูเจอค้อนทะลุทะลุมาแล้ว
สรุปแกก็วิ่ง
มารูเดียวกับกูเลย <laughs> กูสาทุบโอเคกูตายกูตายบิกูตาย
<laughs> ทุกอย่างโอเคใช่ไหมบอกไปที
กูมีแฟลชแบง นะผีมึงอยากบอดนะมาดิสัตว์ กัน <laughs> กูบอดกูบอดกูบอดมาก่อน กูมีกล่องระเบิดกูว่านะผีแกก็น่าจะเจ็บน่าดู ระเบิด
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ทะลุกำแพงไปเลย ขากระดิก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  มึงต้องเล่นนะผีแกโคตรแพ้กับดักระเบิดเลย กูมาละโอ้โหนะผี ไอ้บีตัวปลอม ไอ้งงปลอมไอ้เหี้ย เฮ้ย กูก็ตกใจสัตว์กูวาร์ปเลยเนี่ยไอ้บีแม่งลั่นเลย
เหี้ย
เหี้ย วิ่งมาอย่างกับผี
เฮ้ย
กับระเบิด
น้าผีแกหลบแกหลบ
เฮ้ย ปลอมไหมเนี่ยปลอมไหมเนี่ย
มาพ่อ
โอเค วางดิวางระเบิดดิไอ้ควาย
ตายหมดเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ว้าว โอ้เกิดมา
เฮ้ยกูได้ยินเสียงตู้อะไรไม่รู้
เฮ้ยกูเจอ
ใช่หรอแป๊บนึง กูกำลังไป
ตุ่มเลย
โอเคมีโง่ที่ไหนไม่รู้กด
อู้
อะไรมึงได้อะไร
ได้ตังค์
โอเคกูหมุน กูพนันผีพนันได้ของขวัญมาโอเค ของดีไอสัตว์10 บาทแลกปืน สวย มึงมาป้องป้องใส่หน้ากูดิมึงมาดิไอบีกูโคตรอยากยิงผีเลยว่ะ มันอยู่ไหนวะ อุ้ยโอเคกูมีสองก็บอก
มันมีไอ้งงงเหมือนกูนะไอ้งงงแม่งมีตัวไอแทรกเข้ามา
<laughs> ได้เลย
แล้วแม่งโคตรเนียนนะแม่งโคตรเนียน
ใช่เหรอ
เออมีตัวไอแทรกเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เฮียไม่ต้องเนียน งงพ่อมีแซดข้างหลังอ่ะไอ้โง่เฮ้ย สองศพไอ้เฮีย โอ้โห อันนี้มืดไอ้บิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้งงปลอมไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เด็กปลอมไอ้เด็กปลอม
เจ๊เจ๊
โอ้ยปลอมเยอะเลย ชิบหายแล้วไอ้บิ ปลอมเยอะเลย เสียงอะไร
มันยิงกันไปขบวนเลย มันยิงไปขบวนเลยกล้องอย่าตายนะ19 วิอย่าตายนะขอเงินกูหาย
โอ้โหไม่ตายได้ไงไม่ตายได้ไงดีกว่า
เงินกูหายหมดนะเงินกูหายหมดนะ
เออนั่นแหละเงินมึงหายแน่เงินมึงหายแน่ หนักหน้าหนักหลังกูเลยอะ
เต้น
เราไม่เคยเจอกันเลยเราวิ่งมั่วไปหมดเลย
เจอไม่ก็เป็นตัวปลอมไอ้เหี้ย
นี่จะมาเล่นห้องเดียวกันทำไมวะเนี่ยเล่นคนละเกมไม่ได้วะเนี่ย อุ้ย กูยังหาตู้ไม่เจอ โอ้
ไอ้ตู้ไอ้ตัวปลอมตัวปลอมมาข้างมึงข้างมึง ตัวปลอมมันแอบอยู่มันแอบอยู่มันแอบอยู่ อ๋อนั่นไงนั่นไง สองตัวเลย อุ้ยตัวปลอม
กูจะหนีไปก็ได้แต่กูแม่งโรคติดเฮียก็ไม่รู้เนี่ย
ติดกันไอ้
ดูเศษซากพวกนี้ดิวะ อย่างกับสงคราม เฮีย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย มึง
ตกใจว่ะ
โอเคเราได้เล่นเกมเดียวกันแล้วเฮียเดินด้วยกันซะ
แลนไม้แลนไม้ช่วยดิ
ไม่โอเคได้อยู่ ตอนนี้ของเต็มแล้วไอ้บิไอ้บิไอ้บิไอ้ปลอมไอ้ปลอมไอ้ปลอมไอ้งงปลอม
มานี่มานี่
มึงมาดิมึงมาดิมึงก็มาดิมึงก็ลองมาดูอ้าวไอสัตว์กูก็วางฟรีเลยแม่งเอ้ย กูได้การ์ดอูโน่กูสามารถสลับกับระเบิดได้ฮึบ กูใส่อาดิดาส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 โอ้ยเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้ยโอเคมีคนระเบิด
ตายไปด
โอิ ้สวย
double kill double kill อุ้ย
เต้นเลยไอ้เฮียงงปลอมไอ้งงอยู่งงอยู่ชื่อเกาหลีนะไอ้เฮีย
งงอยู่
ไอ้สัตว์นี่ ไอ้บิไอ้บิไอ้บิ
อืมกูวิ่ง
ไอ้งงปลอม ไอ้งงอยู่อีกเลย
ไอ้คนเกาหลีสัตว์
งงอยู่พาไปนอนกินกิมจิเลย
มันมา
วางเก่า บีข้างหลังบีข้างหลัง กระเด็นเลย คนข้างแรงนะระเบิดน่ะ เฮ้ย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 ปลอมปะเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ยเจ้ามือวิ่งมา
ยิงแหละ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่พูดแล้ว
หน้ากูแดงเลยสวย
เงียบหาแม่มึงอะ สมควรแล้วโดนลูกปืนไป
มันก็ต้องตายไป
ตีนทะลุกำแพงมานี่เลย กูกดวาร์ปแล้วนะเว้ยโอเค
เอ้า เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
กูว่าไอ้ตู้เหี้ยเนี่ยมันโกงแล้วล่ะ มันกดได้อะไรเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้หัวกะโหลกเลย
โอเค
โอ้
พนัน
หัวกะโหลกออก
ฮึบ
โอ้ตัง
โอเค
ถูกมั่ง
ได้อะไร ไอ้สัส กูเห็นรูปเมื่อกี้
โคตรเหี้ย
ยังไม่ทันได้ขยับ เชี่ยเฮ้ย เฮ้ย ไอพี่มึงวาร์ปกูเห็นอยู่กูทุบกำแพงเจอไหม อ้าว กูทุบฟรี
เพื่อนใครทุบกำแพงเหี้ยเต็มเลย ป้าพ่อมึงตายหัวขาวแล้ว
ลูกผี โอเคเฮ้ย
โอ้ชิต
เอาเช็ดเอา เฮ้ย สลับที่ยังไงให้โดนแดกเหมือนเดิม โอ้โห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 
ไปแล้วไปแล้ว
มันเยอะเกินเราต้องฆ่าปะเนี่ย เหมือนว่าเขาวงกต เปลี่ยนแต่พวกมันก็ตามมาด้วยอะ บอส
ว้า
ไอ้บิกูว่าเราไม่รอดแล้วโอ้โห มึงดูเหตุการณ์นี้ดิวะไอ้เหี้ย
กูเจอตรงกูสี่ตัวให้เกิดมาเจอสี่ตัวพ่อมึงเนี่ย นั่นไหม
วางใส่มันเลยบิ วิ่งหามันวางใส่มันเลย เอามัน เป็นไง โอ้โหหมอก ไปไวเลย
สามตัวตรงกู สามตัวหน้าหลังเลย
ไอ้เหี้ย
มันไม่สนใจมึงเลย มันไม่สนใจตัวปลอมเลย <laughs>
โอเค สวย ไอ้บีมันไม่วิ่งไม่มีเสียงไอ้สัตว์ โอเคกูเพิ่งดูข้างบนมันบอกว่า skeleton จะเงียบเงียบเงียบมาก
โอ้ shit
จีจี โอเคกูว่าเราไม่ชนะเกมนี้ละเกมนี้ไม่ชนะเราละ